ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด
ถ้าเจ้าหญิงกลับคืนมา เอลา แอนโทนี รวมทั้งอีกหลายคนอาจจะตกในอันตราย
กี่ความชอกช้ำกี่ความเครียดแค้น
เราก็ทำร้ายเจ้าหญิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้จริงๆ
อยู่กับฉันฟังแน่นรอเวลา
ผมทำไม่ได้จริงๆ
เกียรติถูกลวงล้ำ ทุกคำกล่าวหา อยู่เพื่อทวง
ผมจะทำยังไงดี
คืนกลับมาให้ใจ เจ็บนี้ไม่มีสังการอภัย ถ้าไม่ตายไม่จบสิ้นกัน ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด
ทำตามที่หัวใจของท่านรู้สึก
ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน
ท่านยังรักเรา ท่านยังเป็นห่วงเรา
เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน
ฉะนั้นท่านต้องช่วยเรา
ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมานตายด้วยกันฉันถึงจะสาแก่ใจ
ดินน้ำลมไฟ เจ้าหญิงจะกลับมา พอดี
ค่ะ
ถามเอละสิว่าไม้แกะสลักนั่นอยู่ที่ไหน
อ๋อค่ะค่ะ
ว่าไง ว่าไงถามสิ
ค่ะค่ะกำลังโทรค่ะ โอ้ย มีแต่เรื่องไม่ได้ทำงานกันพอดี ใครอีกเนี่ย
คุณเอราดาหรือเปล่าคะ
แพมเหรอ นี่แพมมาถึงแล้วเหรอ
ลงเครื่องจากสุวรรณภูมิปุ๊บก็รีบต่อเครื่องมาเชียงพินปั๊บเลยจ้ะตอนแรกเนี่ยกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์แต่ว่า เราจำบ้านเอละไม่ได้น่ะ แทนเขาก็เลยบอกว่า ให้เราโทรถามเอละเลยดีกว่า
ดีแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวเราส่ง location ให้นะ
จ้ะ
โอเคจ้ะ
ยังไงวะดี
โทรไม่ติดเลยค่ะ
มัวทำอะไรอยู่นะเอล่ะ
พี่วดีคะ ถ้าเกิดว่าโทรหาเอละไม่ได้เนี่ยลองโทรถามเลเลยาดูดีไหมคะ
ใช่
ลูกองสุรีโทรมาง้อแกแล้วมั้ง
มันไม่ใช่นิสัยมันหรอกค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่นิสัยของเลเลด้วยที่จะมาง้อใคร ดีค่ะหลังจากเนี้ยอะไรที่เกี่ยวกับเขาเลเลจะไม่ยุ่ง
แม่ถามสั้นๆตอบซะยาวเลย ไปรับโทรศัพท์เถอะลูกไป ไปสิ
ป้าวดีโทรมาค่ะ หรือว่า เขาจะรู้ว่าเลเลเอาบัตรสตาฟของเอลดาไป
เขาจะรู้ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อบ้านนั้นไม่ได้มีกล้องวงจรปิดสักหน่อย รับโทรศัพท์ไปเถอะลูก
ค่ะป้าวดี ขอโทษทีนะคะที่ให้ป้าวดีรอสายนานเลยเมื่อกี้เลเลยุ่งนิดหน่อยค่ะ ป้าวดีมีอะไรหรือเปล่าคะให้เลเลช่วยอะไรดีคะ
คือป้าจะถามว่า ไม้แกะสลักที่เลเลยาบอกว่ามีผีสิงอยู่อะ อยู่ที่ไหนเหรอลูก
ป้าวดีถามทำไมเหรอคะ
พอดีป้าอยากรู้น่ะ
เลเลไม่รู้ค่ะ เลเลว่าป้าวดีถามเอละดีกว่านะคะ เรื่องนี้เลเลไม่อยากยุ่งอะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะป้าวดี
อ้าว แล้วทำไมจะต้องโยนกันไปโยนกันมาเนี่ย
เลเลยาไม่ยอมบอกเหรอคะ
บอกว่าให้ไปถามเอล่ะเอาเอง แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยโทรไปเอล่ะก็ไม่รับสาย
แม่ มีอะไรหรือเปล่า
เอล่าโทรมา ฮัลโหล เอล่ะลูก
ฮัลโหลค่ะแม่
คือแม่อยากรู้ว่าไม้แกะสลักที่เลเลยาบอกว่ามีผีสิงอยู่ อยู่ที่ไหนเหรอลูก
อยู่ที่บ้านหมอตินค่ะ แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็คุณเทียดสิลูกอยากรู้
แต่นักใช่ไหม เอลวี
สวัสดีครับ ผมมาตรวจกล้องวงจรปิดตามเวลานัดครับ
ค่ะเชิญค่ะ ว่าไงเอลา
ชบา โทษทีเราจะบอกว่าวันนี้เราติดธุระอีกแล้วอะคงไม่ได้เข้าสถาบันนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ วันนี้ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีด้วย มีก็แค่พนักงานมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราจัดการเอง
ขอบใจมากนะชบา
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ บอกแล้วไงว่าเราเพื่อนกัน จ้ะ
นี่ ทำไมแกไม่บอกไปเลยเหรอวะไอ้ไม้แกะสลักผีสิงบ้าบออะไรนั่นมันอยู่ที่ไหน
จะบอกได้ยังไงล่ะคะ บอกไปพวกนั้นก็รู้หมดสิคะว่าเลเลตีหลังบ้านเอล่ะ ให้มันออกมาจากปากเอล่ะดีกว่าค่ะ
แล้วตกลงไอ้ไม้แกะสลักนั่นมันมีผีสิงจริงหรือเปล่า
เลเลว่ามีค่ะ แต่ที่เลเลเสี่ยงไปบ้านคุณเทียด ก็เพราะเลเลอยากเอาลุนตยามาให้คุณแม่คะ และเลเลก็อยากได้ทุกอย่างที่เป็นของเอล่ะ โดยเฉพาะ หมอติน
ทวดคะ
คุณทวดค่ะคุณทวด คุณทวดคุณทวดคุณทวดระวังค่ะ
โอ๊ย
คุณทวดจะไปไหนอีกคะ
พาทวดไปบ้านหมอตินเดี๋ยวนี้เลยไปไป ไปเลย โอ๊ยเจ้าหญิงเจ้าค่ะทุกอย่างมันจบแล้วอยากจะสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลยเจ้าค่ะ อย่าจะสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลยทุกอย่างมันจบแล้วพาทวดไปบ้านหมอตินเร็วๆเข้าแล้ว
ค่ะทวดไปค่ะ
และไอ้พวกที่มันทำกับข้าล่ะ เคยคิดถึงเวรกรรมกันบ้างไหม แม้แต่ตัวเจ้าก็ไม่เคย ถึงเวลา ที่ข้าจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวข้า ล้างแค้นให้กับตัวข้าแล้ว
ที่คุณเทศเรียกผมมาพบ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ทำลายไม้แกะสลักนั่นซะ ไม่งั้นจะมีสิ่งเลวร้ายน่ะเกิดขึ้น
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด